คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของพระแม่คงคาสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ พระแม่คงคาเทวีนั้นเป็นผู้ปกป้องสายน้ำอันเป็นหัวใจของชมพูทวีป ได้รับการเคารพนับถือมาเนิ่นนานแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าพระแม่คงคามีความสัมพันธ์กับพระนางปารวตีในฐานะพี่น้อง พระแม่คงคาผู้ปกปักรักษาแม่น้ำคงคาและสายน้ำทั่วโลกตามความเชื่อของชาวพุทธและฮินดูตามตำนานไม่ค่อยมีการกล่าวถึงการแบ่งภาคอวตารเช่นเดียวกับเทพองค์อื่นๆ ภาพของพระแม่คงคาที่เราเห็นกันนั้นโดยทั่วไปมักจะมีสี่พระกร สองพระกรถือหม้อน้ำและดอกบัว ส่วนที่เหลือนั้นว่างเปล่าแต่บางครั้งก็มีสองพระกร ทรงถืออาวุธเป็นตรีศูลและมีจระเข้เป็นพาหนะคู่ใจ แต่บางตำราก็บอกเอาไว้ว่าทรงปลาใหญ่เป็นพาหนะ ตามคัมภีร์ปุราณะเล่าถึงการกำเนิดของพระแม่คงคาเอาไว้ว่าเกิดจากพระบาทของพระนารายณ์เมื่อขาที่พระนารายณ์ต้องการจะวัดขนาดของจักรวาลพระองค์ได้ยื่นพระบาทข้างซ้ายไปสุดขอบจักรวาลแล้วเจาะรูลงไปในพื้นที่ว่างบังเกิดเป็นน้ำบริสุทธิ์ไหลรินลงมาเรียกว่าแม่น้ำคงคาแม่น้ำสายนั้นปรากฏเป็นสีชมพูสวยงามมากเนื่องจากได้สัมผัสกับผิวดอกบัวของพระนารายณ์ก่อนจะไหลลงสู่โลกมนุษย์ แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์และความแรงของพระแม่คงคานั้นมีผลทำให้โลกมนุษย์อาจล่มสลายได้
ไม่มีผู้ใดต้านกระแสเชี่ยวของคงคาได้ ด้วยแรงพลังมหาศาล จะทำลายหมดสิ้นทั้งโลกใบนี้
พระศิวะเจ้าจึงได้รองรับพระแม่คงคาด้วยมวยผมก่อนที่จะปล่อยให้ไหลลงสู่โลกมนุษย์ตามเดิม ในอีกตำนานหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่าด้วยความที่เดิมทีแล้วโลกมนุษย์มีความแห้งแล้งอย่างหนัก มีผลทำให้มนุษย์และสัตว์ล้มตายกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากพระแม่คงคานั้นไม่ยอมให้น้ำไหลลงมาสู่โลกมนุษย์ เมื่อบรรดาเทวดาเห็นดังนั้นจึงไปกราบทูลให้พระศิวะเจ้าทรงมาจัดการกับเรื่องนี้พระองค์จึงทรงไปคิดตามให้พระแม่คงคากลับมาแล้วบังคับให้พระแม่คงคาให้สายน้ำคืนแก่มนุษย์แต่พระแม่คงคาไม่ยอมทำตามพระองค์จึงทรงใช้พระเกศของตนเองนั้นรัดพระแม่คงคาเอาไว้จนในที่สุดพระนางก็ยอมปล่อยสายน้ำออกมาคืนสู่โลกมนุษย์ แต่บางตำราเล่าเอาไว้ว่า พระแม่คงคาเป็นธิดาของพระหิมวัน ผู้ปกครองเทือกเขาหิมาลัย และพระนางเมนกา เนื่องจากพระนางสตรีกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นพระนางปารวตีธิดาของพระหิมวัน พระแม่คงคาจึงกลายเป็นพี่สาวของพระอุมาด้วยเหตุนี้ พระนางเป็นผู้ดูแลรักษาแม่น้ำคงคา ซึ่งถือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลมาจากสวรรค์ อีกทั้งแม่น้ำคงคานั้นมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัย จึงเป็นแม่น้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ บริสุทธิ์ และสามารถชำระบาปเสริมสิริมงคลได้ ชาวอินเดียจึงให้ความเคารพและทำพิธีกรรมต่างๆ กับสายน้ำแห่งนี้ตั้งแต่เกิดจนตาย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีข้อติชมประการใด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งขึ้น สวัสดีครับ